Ni FlyHigh the King is back lah sial.
พวกกู fly high the king is back ราชาเดินมาพวกมึงก้มกันเป็นแถบโดนกูตบอยู่เป็นประจำนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกยับเยินไปทั้งหมดแก๊งมึงอะแทบแตก fly high พวกกู high มึงมัน low เลยอยู่คนละระดับอ่ะ fuck คาเหรียญฮะระยะสัมปะคามูเซอร์มัวเมมามายาดิกันพวกกูอยู่สูงกว่าแล้วมึงเป็นแค่สวะ Fly high the king is back ราชาเดินมาพวกมึงก้มกันเป็นแถบโดนกูตบอยู่เป็นประจำนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกยับเยินไปทั้งหมดแก๊งมึงอะแทบแตก Fly high พวกกู high มึงมัน low เลยอยู่คนละระดับอ่ะ fuck คาเหรียญฮะระยะสัมปะคามูเซอร์มัวเมมามายาดิกันพวกกูอยู่สูงกว่าแล้วมึงเป็นแค่สวะ Satu-satunya cara anda boleh mengalahkan kami adalah dengan menipu ถ้าพวกมึงไม่โกงกูบอกเลยว่าแพ้กู Conquer is the boss ABRP Town has conquer at the lot. You should know everyone fly high never lost. Shut the fuck up and to the suck มาครับ fly high ไม่อยากจะเสียเวลากับพวกเฮียถ้าพูดถึงชื่อพวกกูมึงจะรู้จากในนามของแชมเปี้ยนจะผ่านไปนานกี่ยุคสมัยพวกกูก็แชมป์ตลอดกาลแล้วตบกับบาลมึงแพ้เรียบมึงต้องการจะเป็นเหมือนกูแต่พวกมึงพัฒนาช้าชาตินี้ชาติหน้ากูกับมึงก็ต่างชั้นพวกมึงเกะกะทางไอสัตว์มึงหลบซะมึงเสร็จขยะใต้ตีนพวกกูบินอยู่บนฟ้าวะโมกันจิบหายว่าใหญ่โตโออาถึงเวลาจริงนะพวกมึงกลัวจนตัวสั่นพวกมึงรับไม่ได้กับคำที่พวกมึงโดนกูด่าแบบว่าจี้ใจดำเหมือนโดนของมีคมบาดสิ่งที่เห็นได้ชัดจากตัวพวกมึงคือความซุยพูดเหมือนจะดีแต่ทำไม่สมราคาคุยเอางี้มึงเลิกพูดเลิกพร่ำแล้วจงดูกูกูทำได้เหนือกว่าที่มึงพูดมึงต้องเรียกกูว่าครู Fly high the king is back ราชาเดินมาพวกมึงก้มกันเป็นแถบโดนกูตบอยู่เป็นประจำนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกยับเยินไปทั้งหมดแก๊งมึงอะแทบแตก Fly high พวกกู high มึงมัน low เลยอยู่คนละระดับอ่ะ fuck คาเหรียญฮะระยะสัมปะคามูเซอร์มัวเมมามายาดิกันพวกกูอยู่สูงกว่าแล้วมึงเป็นแค่สวะ Fly high the king is back ราชาเดินมาพวกมึงก้มกันเป็นแถบโดนกูตบอยู่เป็นประจำนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกยับเยินไปทั้งหมดแก๊งมึงอะแทบแตก Fly high พวกกู high มึงมัน low เลยอยู่คนละระดับอ่ะ fuck คาเหรียญฮะระยะสัมปะคามูเซอร์มัวเมมามายาดิกันพวกกูอยู่สูงกว่าแล้วมึงเป็นแค่สวะ พวกกูสร้างแก๊งมาเพื่อมาเอาชนะในการแข่ง e-sport อย่างชัดเจน ให้มึงรู้ว่านรกมีอยู่จริง ถ้ามึงเจอกับพวกกูมึงคงตายกันทั้งเป็นเลิกเพ้อเถอะไอ้เหี้ยมึงกากเกิน skill play มึงอ่อนสัตว์แต่กูไม่ค่อยอยากเจอปากดีอยู่ลับหลังแต่พวกกูตามไปเก็บมึงเล่นแม่งให้สะสมแล้วเผาพวกมึงกลายเป็นเศษฟืน แข่งกี่รอบมึงก็แพ้แล้วก็แค้นจนหลอน พวกกูขยี้แล้วก็บี้มึงจนเละมันถูกบดสมองถ้าอยากเจอของหนักเดี๋ยวกูจัดให้ไม่ต้องขอเส้นทาง e-sport มึงมีกูเป็นแบบอย่างพวกกูน่ะตัวจริงแต่พวกมึงมีแค่ลมปาก สิ่งที่พวกมึงควรจะรู้กว่านี้คือ Fly High นี่คือแก๊งระดับสูงที่พวกมึงไม่ควรกลางระวังพวกมึงจะเสียใจทีหลัง บอกจะโค่นกูเหมือนมึงกำลังเพ้อฝันหยุดมโนก่อนดีไหมมึงอย่าทำให้กูขำเห็นกันอยู่พอมึงแพ้มึงก็ร้องอย่างหมาคำว่า Fly High ยิ่งใหญ่ตลอดมาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวที่หัวใจศรัทธา วันที่มึงจะตีเสมอกับกูกูบอกไว้เลยตรงนี้และให้มึงจำไปใส่กะโหลกมึงว่าจะเทียบกูได้มันคงไม่มีสักวัน FlyHigh the king is back ราชาเดินมาพวกมึงก้มกันเป็นแถบโดนกูตบอยู่เป็นประจำนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกยับเยินไปทั้งหมดแก๊งมึงอะแทบแตก FlyHigh พวกกูให้มึงมัน low เลยอยู่คนละระดับอ่ะ fuck คาเหรียญฮะระยะสัมปะคามูเซอร์มัวเมมามาเยดีกันพวกกูอยู่สูงกว่าแล้วมึงเป็นแค่สวะ FlyHigh the king is back ราชาเดินมาพวกมึงก้มกันเป็นแถบโดนกูตบอยู่เป็นประจำนะมันไม่ใช่เรื่องแปลกยับเยินไปทั้งหมดแก๊งมึงอะแทบแตก FlyHigh พวกกูให้มึงมัน low เลยอยู่คนละระดับอ่ะ fuck คาเหรียญฮะระยะสัมปะคามูเซอร์มัวเมมามาเยดีกันพวกกูอยู่สูงกว่าแล้วมึงเป็นแค่สวะ